เปลี่ยนมุมกล้องใหม่นะครับ
อะไรนะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่กับเสือพาไปนะอันนี้เป็นชุดป้องกันแตนนะฮะ แตนมันไล่เรานะแล้วก็กลัวแตนมันต่อยนะฮะ
ใส่ตลอด
เราก็ต้องทำแบบนี้เนาะมันปกปิดได้ดีกว่าใส่หมวกหรือว่า นะเราไม่ใส่อะไรเลยเนาะนะครับ
เอาพี่ก็ซ้อนกันเดี๋ยวหนูยก
คลิปที่แล้วเราทำอะไรทำความสะอาดนะถูศาลา
ทำความสะอาดทีนี้ก็ทำความสะอาด
คลิปนี้ก็ทำความสะอาดนะฮะโต๊ะเก้าอี้โต๊ะโต๊ะเก้าอี้ โต๊ะเก้าอี้นะที่เรานะขนออกมาจาก ร้านกาแฟเนาะนะครับเพราะเป็นช่วงการขัด ขัดฝ้านะฮะมันก็จะมีฝุ่นละอองนะ มานะเลอะเปื้อนนะฮะก็ต้องย้ายออกมานะฮะส่วนที่มันเลอะเราก็ต้องเช็ดถูทำความสะอาดเนาะ ชมคลิปนี้ให้สักห้านาทีนะครับ อ่าตอนนี้ไฟดับนะฮะเราก็ไม่แน่ใจว่าอัพคลิปได้ตอนกี่โมงนะฮะ ไฟดับไฟดับนะฮะเช็ดแล้วเราก็ซ้อนซ้อนกันไปเรื่อย
ใช่ เสือ มันมีแมนในแอนแล้วมันเป็นใบแจ้งหนี้ไอเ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 พื่อที่เห็นมาแต่ดูไม่เห็น
ไปจากนี้ที่โดมที่ไหน
ใบแจ้งหนี้ เอ ไอ เอส มันว่านะมันส่ง
อ๋อ เอไอ เอส
เออนั่นแหละ
อ๋ออันนี้ไปยินเราไปสนี
ว่าไปรษณีย์ไม่ได้ส่งเฮอบอมันว่านะ
อ๋อ เอามาช่วยกันเช็ดมาทำคลิป
เออ
ขอคุณผู้ชม
ไปหาเบื้องแล้วมันมีแมนมันบอกอาเดซิโรสอันนั้นเดซ่ะ
บอกคุณผู้ชมหรือยังว่ายังไง
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่สุดนะคะเขาทำอะไรกันอยู่ ลุงทำอะไรลุงกินข้าวบ่ เอาดู
ย่าย่าก็ทำงานเบาๆไปยกเก้าอี้โซฟามา
โอ้
เออไปเขากินข้าวอยากไปถ่ายก็ไปถ่ายอ่ะกินข้าวอยู่ เจ้าเห็นเนี่ยกินเจ้าก็ไปถ่ายอ่ะกินข้าว
นี่ไงอันนี้เป็นที่เก็บชั่วคราวนะฮะ ป้า ป้าที่อยู่ฝรั่งเศสจะมองว่าตรงนี้เป็นที่เก็บของอีกนะอันนี้ชั่วคราวนะจ๊ะป้า
ทำความสะอาดดูตาดูด้วย
เผื่อป้าที่อยู่ที่ฝรั่งเศสจะหาว่าเราแบบ ใช้เป็นที่เก็บของไปทั่วเนาะ ชั่วคราวชั่วคราว
แห้งแล้วมันก็เป็นเหมือนเดิม
เอ๊ะมันต้องใช้ไอ้
อ๋อดูตูดนี่
มันต้องใช้ไอ้นั่น เขาเรียกว่าเบนซินใช้น้ำมันเช็ด